เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายทวีพงษ์ วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ มอบหมายให้นายธนัญชัยโชติศรีลือชา รองผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ นางสาววนิดาสุทธิช่วย ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ พร้อมผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง ลงที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรบางเสาธง เพื่อมอบเงินช่วยเหลือพร้อมถุงยางชีพ เครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้ ซึ่งอาศัยอยู่ภายในโครงการบ้านเอื้ออาทรสุวรรณภูมิหนึ่ง วัดศรีวารีน้อย ตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่ อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ
เนื่องจากว่าไฟฟ้าลัดวงจรในตลาดวัดศรีวารีน้อยนะคะ ซึ่งเป็นตลาดภายในชุมชนของโครงการบ้านเอื้ออาทรวัดศรีวารีน้อยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็คือเราได้รับเงินสนับสนุนมาเยียวยาให้กับผู้ประผู้ประสบภัยนะคะจำนวน สามสิบสี่ รายนะคะ มีเงินเยียวยาแล้วก็ถุงยังชีพนะคะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนกับผู้ประกอบการค้าในตลาดค่ะ
ทั้งนี้เหตุเพลิงไหม้ตลาดหน้าโครงการบ้านเอื้ออาทรสุวรรณภูมิหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณตีสอง ต้นเหตุอยู่บริเวณตลาดเฟสสอง ก่อนจะไหม้ลุกลามไปทั่วทั้งตลาด ช่วงเกิดเหตุไม่มีผู้พักอาศัยได้รับอันตราย มูลนิธิการเคหะสงเคราะห์ได้มอบเงินช่วยเหลือเยียวยา พร้อมถุงยังชีพจำนวนสามสิบสี่ชุด เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้อยู่อาศัยที่ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้ต่อไป